เสียงเคร้งคร้ามดังมาเป็นจังหวะ ผ่าผืนป่าและต้นไม้ใหญ่ เงาร่างของผู้ชายสองคนสลับกันดึงเลื่อยหั่นไม้จำปาป่าต้นใหญ่ เพื่อแปรรูปเป็นโลงศพหยาบๆ อีกสามสี่คนมีหน้าที่แบกแผ่นไม้ที่ตัดหัวตัดท้ายแล้วจำนวนหนึ่งไปวางเตรียมรอไว้ เหลืออีกไม่กี่แผ่นก็ได้ครบตามจำนวนที่จะต้องใช้ในการต่อโลงครั้งนี้ เกลี้ยงและแกลบสองพี่น้องหยุดมือเมื่อฟันเลื่อยเฉือนทะลุเนื้อไม้ ที่สุดความเหนื่อยยากลำบากที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาตัดไม้จำปาใหญ่ถึงสามสี่ต้น เพื่อจะโค่นเอามาต่อโลง เนื่องจากเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา ผู้ใหญ่สม พ่อบ้านของชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่ มาร้องเรียกถึงหน้าบ้าน บอกว่ามีงานด่วนให้ทำ กลางดึกที่ผ่านมา มีการตายเกิดขึ้นที่เถียงนาน้อยท้ายหมู่บ้าน วัยรุ่นขี้เมา ซึ่งเป็นที่ไม่ชอบหน้าของคนในหมู่บ้าน เกิดตายลงอย่างกะทันหัน อีกทั้งไม่ทราบสาเหตุ สภาพศพของพวกมันตัวบวมเขียวคล้ำราวกับขึ้นอืด ทั้งที่เมื่อวานเย็นเจ๊กม้อยังขายเหล้ากั๊กให้พวกมันอยู่ ไม่น่าเชื่อว่าคนที่ตายไปไม่น่าจะเกิน 10 ชั่วโมง ศพจะเริ่มบวมอืดได้เร็วปานนี้ สามศพเลยหรือผู้ใหญ่ เกิดอะไรขึ้น พวกมันเมาแล้วฆ่ากันเองหรือ ข้าไปดูศพมันมาแล้ว อยากจะคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ แม้ตัวพวกมันจะเริ่มเขียวบวม แต่ข้ามองไม่เห็นร่องรอยการต่อสู้เลย ไม่มีบาดแผลอะไรทั้งนั้น อีกทั้งรอบบริเวณยังไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยด้วยซ้ำ ผู้ใหญ่สมบอกเสียงเครียด นั่งลงตรงแคร่หน้าบ้าน สูบยาเส้นควันฉุย เกลี้ยงเดินลงมาจากเรือน ยืนทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก จ้องผู้ใหญ่สมเขม็ง เร่งให้หน่อยก็แล้วกัน ทิ้งไว้มันอุจาดตา สามใบ เอ็งไหวหรือเปล่า เอาให้เสร็จก่อนค่ำ ก่อนที่พระจะขึ้นสวด ผู้ใหญ่สมเอ่ยปาก เกลี้ยงพยักหน้ารับคำ ก่อนจะยื่นมือไปรับเงินค่าจ้างจากผู้นำหมู่บ้าน เมื่อนับจำนวนดูแล้ว ก็เลิกคิ้วสูงด้วยอาการแปลกใจ เพราะมันมากกว่าปกติถึงสองเท่า อย่างไรนี่ผู้ใหญ่ ทำไมมันมากมายขนาดนี้ สัปเหร่อช่ำเขาขอร้องมา ว่าให้เอาไอ้นี่ใส่เข้าไปด้วย ผู้ใหญ่สมบอก พร้อมกับยื่นห่อผ้าสีแดงเข้ม ที่มีอักขระเขียนด้วยหมึกดำติดไว้เป็นปื้นเต็มไปหมด สะกดหรือ ทำไม พวกมันเป็นอะไรตาย ถึงต้องสะกดตั้งแต่โลงกันเลย เกลี้ยงตั้งกระทู้ถาม ด้วยรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างของงานนี้ สัปเหร่อช่ำ เขาว่ามันตายเพราะผีกะ ถ้าไม่สะกดเอาไว้ วิญญาณที่เป็นทาสของผีกะจะออกอาละวาด สร้างความเดือดร้อน ตัวสัปเหร่อจะสะกดวิญญาณพวกมันไว้อยู่แล้ว แต่ที่ต้องให้เอ็งช่วยก็เพื่อกันเหนียวเอาไว้ก่อน ความจริงเรื่องราวทำนองนี้เคยมีเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยที่การทำโลงศพหีบศพยังเป็นหน้าที่ของนายแก่น พ่อของเกลี้ยงและแกลบ ซึ่งอาชีพทำโลงขายนี้ ตระกูลของเกลี้ยงและแกลบรับสัมปทานแต่เพียงผู้เดียว ขุดโลงต่อโลงให้คนในหมู่บ้านใช้เป็นที่พักพิงหลังสุดท้าย ความประณีตศาสตร์และศิลป์ของงานนี้ส่งทอดกันรุ่นสู่รุ่น ที่สุดก็เป็นหน้าที่ของสองพี่น้อง เกลี้ยงและแกลบในขณะนี้ ย้อนไปครั้งนั้น หมู่บ้านที่เคยสงบสุขต้องมีอันลุกเป็นไฟ เมื่อลำเจียก หญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน แต่งงานอยู่กินกับหนุ่มชาวเหนือ ออกจากหมู่บ้านไปอยู่กับผัวได้ 5 ปี ก็กลับมาเยี่ยมพ่อแม่ นำข้าวของเงินทองมาฝากตามประสาลูกสาวคนเดียว แต่หาได้มีใครระแคะระคายไม่ว่าเธอเอาอย่างอื่นมาด้วย เพียงคืนแรกหลังจากที่ลำเจียกเหยียบย่างเข้าหมู่บ้าน ความน่าสะพรึงเกิดขึ้นทันที คืนนั้นบรรยากาศของหมู่บ้านเปลี่ยนไป มันทั้งเงียบและวังเวง เสียงหวีดร้องโหยหวนด้วยอาการหวาดกลัวของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้นในยามดึก ครู่เดียว แสงวอมแวมผุดขึ้นตามบ้านหลังนั้นหลังนี้ เสียงพูดคุยซักถามตามมาว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อครู่เสียงใคร และเกิดขึ้นที่ไหน สาเหตุเกิดจากอะไร ต่อมาก็เป็นเสียงร้องไห้โฮของใครคนหนึ่ง ชาวบ้านตามเสียงนั้นไป พบว่าดังมาจากบ้านของยายจอม ซึ่งลูกสาวของแกท้องแก่ใกล้คลอดในอีกไม่ถึงเดือน ผัวของนางติดทหารจึงย้ายกลับมาพำนักอยู่กับแม่ชั่วคราว ยายจอมได้ยินเสียงหวีดร้องดังมาจากห้องลูกสาวก็ตกใจ เมื่อเข้าไปดู พบว่านางเสียชีวิตแล้ว ในสภาพสยดสยอง นอนตาเหลือก มือเท้าจิกเกร็ง ของสงวนมีเลือดแดงสดทะลักออกมา และมีอย่างอื่นหลุดออกมากองด้านนอกด้วย เด็กน้อยนอนตัวซีดไร้เลือด ท้องแฟบ สิ้นใจตามผู้เป็นแม่อย่างน่าอนาถ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก ถึงสาเหตุการตายของลูกสาวยายจอม ความเห็นของแต่ละคนไม่มีการหลงประเด็น มันพุ่งไปในทิศทางเดียว นี่เป็นการกระทำของสิ่งชั่วร้าย เพียงแต่ว่ามันเป็นฝีมือของความชั่วร้ายประเภทไหนเท่านั้น สัปเหร่อฉ่ำเห็นสภาพศพก็ส่ายหน้า ให้ใครก็ได้ที่ว่างอยู่ ไปเรียกนายแก่นมาพบเป็นการด่วน ไอ้แก่น มึงต่อโลงคราวนี้ ใส่สะกดเข้าไปทุกขั้นตอนเลยนะ เอาให้เข้มขลัง ย้ำพระคาถาทุกการตอกตะปู มิเช่นนั้น เรื่องใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้แน่ๆ เพื่ออะไรกันเลยลุงฉ่ำ ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น ลูกของยายจอม มันตายเพราะถูกผีกะกิน ตายทั้งแม่ทั้งลูก ตายทั้งกลม มึงลองนึกดู เพียงแค่มันตายพร้อมลูกก็แรงพออยู่แล้ว นี่ยังเกิดจากน้ำมือของผีร้าย ที่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของอีก มึงลองนึกดูเอาเถิด ว่าความอาฆาตของมันจะเพิ่มขึ้นอีกกี่สิบเท่า สัปเหร่อฉ่ำบอกเสียงเครียด ผีกะหรือลุง นายแก่นมองข้ามไหล่สัปเหร่อฉ่ำไปยังศพของหญิงสาวและลูกที่นอนจมกองเลือดอยู่บนฟูก ฉันไม่เห็นว่ามันจะใกล้เคียงกับเรื่องที่เคยได้ยินมาเลยนี่นา ผีกะจัดการกับเหยื่อของมันแบบนี้หรือ ข้าก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกัน เพียงแต่พรายของข้ามันมากระซิบบอก ว่านี่น่ะเป็นฝีมือของผีร้ายที่ว่านั่น มันกลัวเกินกว่าจะตามไปดูว่าใครเป็นเจ้าของ รู้แต่ว่ามันแข็งแกร่ง นายแก่นไม่ถามอะไรเพิ่มเติมอีก เดินไปบอกยายจอมว่าต้องการของบางอย่างที่เป็นสื่อกลางถึงตัวลูกสาวผู้วายชนม์เพื่อสะกดวิญญาณ เมื่อรู้ถึงสาเหตุว่านายแก่นจะเอาไปทำไม ยายจอมไม่ยอมท่าเดียว บอกเพียงว่าลูกสาวและหลานที่กำลังจะลืมตาดูโลกนี้อีกไม่กี่วันตาย แกก็เสียใจมากพออยู่แล้ว แต่นี่นายแก่นยังจะทำร้ายจิตใจแกด้วยการสะกดวิญญาณนางอีกหรือ เอ็งทำไมเป็นคนใจไม้ไส้ระกำขนาดนี้ ไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจพวกเราเลยหรือ แม้จะพยายามอธิบายอย่างไรก็ไม่เป็นผล ยายจอมนอกจากจะไม่ยอมแล้ว ยังด่ากราดสาดเสียเทเสีย ขนาดให้สัปเหร่อฉ่ำมาช่วยเจรจายังไม่ได้ผล ดวงวิญญาณของลูกแกจะไม่สงบ มันตายเพราะผีร้าย มันจะอาฆาต ผีร้ายตนนั้นจะเอามันไปเป็นขี้ข้า ไม่จริง มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง จริงสิวะ แล้วคนอื่นๆ ในหมู่บ้านจะต้องเดือดร้อนเพราะลูกสาวแก ยายจอม การโต้เถียงกันระหว่างสัปเหร่อฉ่ำและยายจอมเป็นไปอย่างดุเดือด สุดท้าย ฝ่ายสัปเหร่อฉ่ำก็ต้องเป็นฝ่ายล่าถอย เพราะนายแก่นรั้งแขนออกมาก่อนจะเกิดเรื่องบานปลายไปมากกว่านี้ ก่อนออกจากบ้านมา สัปเหร่อฉ่ำยังทิ้งท้ายเอาไว้ให้หญิงชราได้คิด ตามใจแก แล้วแกจะต้องเสียใจยายจอม แกจะได้รู้สิ่งที่พวกฉันทำมันจำเป็นแค่ไหน แล้วก็เป็นดังเช่นคำทำนายที่สัปเหร่อฉ่ำบอกเอาไว้ เพราะคืนต่อมา ขณะจัดงานศพของลูกสาว คนในงานต้องสะดุ้งขวัญผวา เมื่อได้ยินเสียงเฮกล่อมลูกหวานหยดย้อยเย็นเยียบ ดังแว่วมากับสายลม ขณะตอนพระสวด ลูกสาวยายจอมยังแสดงอภินิหาร จู่ๆ แสงเทียนแสงตะเกียงภายในบ้านเกิดดับวูบลงพร้อมกัน และเมื่อช่วยกันจุดไฟใส่จุดนั้นจุดนี้ สิ่งที่ปรากฏขึ้นทำให้ทั้งพระทั้งโยมตัวแข็งเป็นเสาหิน ลูกสาวยายจอมนั่งห้อยขา ก้มหน้าอยู่บนโลงศพ นางโอบอุ้มเด็กน้อยคนหนึ่งไว้แนบอก เฮกล่อมเสียงโหยหวนสะอื้นไห้ หมานับสิบพากันโก่งคอหอนไม่ยอมหยุด พลันโลงศพที่นางนั่งอยู่นั้นเกิดลั่นตึง ราวกับเป็นสัญญาณปล่อยตัว หลวงพ่อเจ้าอาวาสที่นั่งนำสวดในขณะนั้นลุกพรวดวิ่งออกจากงานไม่เหลียวหลัง แล้วคนอื่นๆ ก็พุ่งพรวดตามออกไปติดๆ พร้อมกับเสียงหัวเราะร่วนเล็กแหลมของใครบางคนที่ดังก้องอยู่ในความสลัวของตัวบ้าน คืนนั้น ความวุ่นวายไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในงานศพ เพราะมีหลายคนเห็นหมาดำตัวเท่าวัวหนุ่ม วิ่งวนไปมาภายในหมู่บ้าน ดวงตาของมันแดงก่ำ ความสะพรึงไม่ใช่ขนาดตัวที่ใหญ่เกินกว่าหมาทั่วไป หรือดวงตาที่แดงก่ำสุกปลั่งของมัน แต่เป็นการกลายร่างของหญิงสาวสองคนสลับกัน ประเดี๋ยวเป็นหญิงแก่ เมื่อมันวิ่งพล่านผ่านเงามืดของต้นไม้ที่แสงจันทร์ไม่สามารถลอดผ่าน หญิงชรานั้นไม่มีใครรู้จัก แต่หญิงสาวทั้งสองนั้นเล่า คือลำเจียกและลูกสาวของยายจอมแน่ๆ รุ่งเช้า เรื่องของความน่ากลัวนั้นถูกแพร่สะพัดออกไปดังไฟลามทุ่ง แน่นอน สองคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ และด่ากลับทุกคนที่พูดเรื่องนี้ให้ได้ยิน นั่นคือยายจอมและแม่ของสาวลำเจียก แม้คนที่เห็นภาพน่าสยดสยองนั้นจะยืนยันหนักแน่นเพียงใด เพื่ออธิบายให้ฟังว่าที่เห็นไม่ใช่เรื่องโป้ปด หรือกำลังตาฝาด แต่ทั้งสองก็ยังไม่เชื่อ จนกระทั่งสัปเหร่อฉ่ำงัดเอาวิชาความรู้ของแกออกมาใช้เรียกดวงวิญญาณของลูกสาวยายจอมและนางลำเจียกให้มาหาและกำราบอย่างลับๆ รุ่งเช้า เรื่องวุ่นวายเกิดที่บ้านของสาวลำเจียก เมื่อผู้เป็นแม่เห็นว่าเธอนอนคุดคู้ร่างบวมอืดอยู่ในมุ้ง ทั้งที่เมื่อคืนวานยังนั่งพูดกันแบบปกติอยู่เลยด้วยซ้ำ ความลับเรื่องที่ว่าทำไมลำเจียกถึงตายด้วยสภาพแบบนั้น มีเพียงสามคนเท่านั้นที่รู้ คือสัปเหร่อฉ่ำ ผู้ใหญ่สม และนายแก่น ซึ่งสองคนหลังอยู่ร่วมในพิธีกรรมลับๆ ที่ป่าช้าด้วยเมื่อคืนนี้ เรื่องราวน่าสะพรึงซึ่งเกิดขึ้นอย่างกะทันหัน และจบลงในแบบเดียวกัน ถูกวันเวลากลืนกิน จนกระทั่งเหลือเพียงไม่กี่คนที่จำได้ และในครั้งนี้มันกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง โดยสองในสามของผู้ร่วมอุดมการณ์หยุดความชั่วร้ายในครั้งก่อนยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมีเพียงนายแก่น พ่อของเกลี้ยงและแกลบ ที่ตายหลังจากถ่ายทอดทุกอย่างให้ทั้งสอง ก็ได้ ลุงผู้ใหญ่ ฉันจะจัดการให้ เกลี้ยงบอกเสียงเครียด นั่นเป็นเหตุการณ์เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา ตอนนี้เกลี้ยงและแกลบนั่งหอบหายใจถี่ มองแผ่นไม้กองพะเนิน รอเวลาแปรรูปเบื้องหน้า หลังจากอาการเหนื่อยล้าบรรเทาลงแล้ว แกลบทำหน้าที่ล้อมด้วยสายสิญจน์โยงต้นไม้สี่ต้นโดยรอบ ดังขอบข่ายกั้นปะรำพิธี เกลี้ยงตั้งเครื่องบัตรพลีบูชาครูอาจารย์และวิญญาณบรรพบุรุษ ก่อนจะเริ่มทำการต่อโลง ทุกๆ การเหวี่ยงค้อนย้ำหัวตะปูลงไป เกลี้ยงท่องบนต์พระคาถาตามที่ได้ร่ำเรียนมากำกับไม่มีขาด เกือบๆ 2 ชั่วโมง การต่อโลงสามใบก็เสร็จสิ้น แดดสีแดงแยงตามาจากทิศตะวันตก บ่งบอกว่าเวลานี้จวนย่ำค่ำเต็มที พวกเขาต้องเร่งมือบรรทุกโลงศพที่เสร็จแล้วไปยังศาลาวัด เพื่อให้สัปเหร่อฉ่ำทำพิธีต่อไป เสียงสวดคาถาภาษาบาลีดังก้อง ท่วมทำนองหดหู่ โลงศพที่มีร่างไร้วิญญาณของชายหนุ่มขี้เมาสามคนบรรจุอยู่ข้างใน ตั้งเรียงกันอยู่กลางศาลา มันไม่เคยมีเรื่องเช่นนี้มาก่อน การจัดงานทีเดียวพร้อมกันสามศพ เป็นอะไรที่ทำให้คนในงานรู้สึกแปลกๆ แต่มากกว่าความแปลก คือรู้สึกไม่ดีอยู่ในใจลึกๆ ใครสั่งใครสอนให้มันทำแบบนี้วะ ใครเป็นคนคิดเรื่องแบบนี้ ผู้ใหญ่สมทิ้งตัวลงนั่งแทรกระหว่างกรามของเกลี้ยงและสัปเหร่อฉ่ำ แกติดธุระสำคัญจึงเพิ่งจะมาร่วมงาน ดังนั้นพิธีการอันแปลกประหลาดนี้ แกจึงไม่รู้มาก่อน ก็อีตัวแม่ของไอ้สามคนนั่นแหละที่คิด พวกมันปรึกษากัน อยากประหยัดค่าซอง จัดสวดครั้งเดียวสามศพแบบรวบยอด ฉันบอกมันแล้ว เตือนแล้ว มีใครฟังที่ไหนกันเล่า สัปเหร่อฉ่ำกระซิบบอกหน้านิ่ง แล้วพ่อแม่ของอีพวกนั้น มันไม่เคยสั่งสอนมันกันหรือยังไง หาเรื่องให้มันวุ่นวายไม่รู้จบ กูพอจะเดาได้แล้ว ที่ลูกมันไม่ได้ความแบบนี้ มันเป็นเพราะใคร แม่มันนั่นแหละ ผู้ใหญ่สมสบถ พร้อมกับเดินเข้าไปหามัคนายกวัด กระซิบอะไรสักอย่าง ก่อนจะยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้ มัคนายกเข้าไปแทรกขณะหลวงพ่อพักเสียงฉันน้ำปานะ พร้อมกระซิบอะไรบางอย่าง หลวงพ่อพยักหน้าเข้าใจ และเริ่มสวดต่อ อะไรหรือลุง บอกอะไรหลวงพ่อหรือ แม่ของหนึ่งในคนตายถาม ผู้ใหญ่เขาบอกให้สวดตามจำนวนนั่นแหละ ไม่ต้องรวบรัด ศพหนึ่งสวดกี่จบ สามศพก็สวดให้มันครบ แบบนั้นได้ยังไงเล่า เปลืองเงินค่าซองเปล่าๆ เอาแบบเดิมนั่นแหละ อีชิบหาย ผู้ใหญ่สมที่นั่งฟังอยู่ หันไปตะคอกด่า จนคนทั้งงานสะดุ้ง พระสงฆ์สี่รูปหยุดชะงักทันที เอียงหน้ามองผ่านตาลปัตรด้วยอาการสงสัย โคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่สั่งสอนกันได้ยังไง งานศพลูกพวกมึงแท้ๆ เสือกดันไอ้ขี้เหนียวไม่เข้าเรื่อง มึงอยากให้บ้านเมืองเกิดอาเพศ พบแต่ความฉิบหายหรือไง จากนั้นผู้ใหญ่สมหันไปตะเบงเสียงใส่พระสงฆ์ เอา สวดต่อสิหลวงพ่อ พระสี่รูปสะดุ้งตกใจ ก่อนจะหันไปตั้งหน้าตั้งตาสวดต่อ จนกระทั่งจบพิธีการ แม่ของผู้ตายทั้งสามยังคงมีท่าทีไม่พอใจกับการกระทำของผู้ใหญ่สม บ่นอุบ เอียงหน้ากระซิบกระซาบกัน ตัวผู้ใหญ่เองไม่ได้ให้ความสลักสำคัญอะไรอีก ก่อนจะออกไปจากงาน หันไปถามย้ำกับสัปเหร่อฉ่ำอีกครั้ง มันจะไม่มีเรื่องอะไรอีกใช่ไหม สัปเหร่อ ถ้าจับไอ้สามคนนี้ล่ะก็ไม่มีแน่นอนผู้ใหญ่ แต่ถ้าจับตัวการใหญ่ล่ะก็ ฉันไม่รับปากนะ สัปเหร่อฉ่ำบอกหน้าเครียด แล้วหาตัวมันไม่ได้เหรอ มีวิธีไหม สัปเหร่อฉ่ำส่ายหน้าแทนคำตอบ เกรียงถอนหายใจยาว ก่อนจะขอตัวกลับบ้าน ซึ่งตั้งอยู่ค่อนข้างห่างจากหลังอื่นๆ เนื่องจากสัมมาอาชีพไม่ใคร่จะถูกใจใครเท่าใดนัก ที่บ้านแกลบ น้องชายนั่งชันเข่าสูบใบจากควันฉุย แสงสว่างเดียวที่มีคือตะเกียงลางที่ตั้งอยู่บนหัวเสาราวบันได ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะพี่ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือ เกลี้ยงมองหน้าน้องชาย ถอนหายใจยาวอีกครั้งก่อนจะเล่าให้ฟัง แกลบนั่งฟังอย่างตั้งใจ เขาสบถออกมาเบาๆ หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดจบ มันปะไร พี่เกลี้ยง นิสัยพวกนั้นก็แบบนี้ละพี่ มันคิดถึงคนอื่นที่ไหนกัน เป็นแบบนี้กันทั้งบ้าน แต่ที่กูไม่สบายใจ มันไม่ใช่เรื่องของไอ้สามคนนั่น แล้วเรื่องอะไรล่ะพี่ แกลบตั้งกระทู้ถาม เรื่องที่ว่า จนป่านนี้แล้ว สัปเหร่อฉ่ำแกยังหาไม่พบเลย ว่าผีกะที่จัดการพวกมันเป็นใคร แกว่ามันต้องออกหากินอีกรอบแน่ๆ เพียงแต่สุดจะคาดเดาเท่านั้น ต่อไปมันจะเลือกลงมือที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของมัน สองพี่น้องพากันเข้านอน ดับตะเกียง หัวยังไม่ทันถึงหมอน เสียงโครมดังสนั่นเลื่อนลั่น ปรากฏขึ้นบนหลังคา แม้จะอยู่ในความมืด ต่างคนก็ต่างเดาออกว่าสีหน้าของฝ่ายตรงข้ามเป็นแบบไหน ไม่ดีแล้วกระมังพี่เกลี้ยง ขาดคำของแกลบ เสียงร้องแกวกแกวกดังขึ้นจากจุดเดียวกัน แล้วต่อมาก็ราวกับฝาบ้าน ซึ่งตีขึ้นจากไม้ที่เหลือจากการต่อโลง ถูกใครหรืออะไร ใช้ของแข็งจนเกิดเสียงดัง มันรวดเร็วและรุนแรง จนข้าวของที่แขวนไว้กับตะปูหลุดร่วงลงพื้นระเกะระกะ เกลี้ยงถลันตัวไปยังตะเกียงที่ยังมีประกายไฟติดอยู่เป็นเชื้อนิดหน่อย พร้อมกับเร่งจุดมันจนสว่างโร่ เสียงเหมือนคนกระโดดลงจากเรือน จนมันไหวยวบ และสาวเท้าวิ่งออกไปทางหน้าบ้าน เกลี้ยงถือตะเกียงเปิดประตูผางออกไปดูทันที เห็นเพียงหลังของใครคนหนึ่ง ซึ่งเหมือนจะยืนยั้งรั้งรอดูท่าทีว่าคนในบ้านจะเอายังไง พอเห็นว่าเปิดประตูออกมา จึงวิ่งหนีไปเสียอย่างนั้น แม้จะเป็นเพียงแวบเดียว แต่เกลี้ยงมั่นใจ แม้จะไม่สว่างเพียงแต่สลัว เกลี้ยงก็จำได้ ร่างผอมเกร็งผมหงอกทั้งหัว ตัวสูงไม่พ้นรั้วบ้านของเขา ความรวดเร็วในการวิ่ง ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดจากเรี่ยวแรงของหญิงชราอายุไม่ต่ำกว่า 80 มันเป็นใครล่ะพี่ แกลบถลันออกมายืนข้างๆ พร้อมส่ายปากกระบอกปืนไปมา จนเกลี้ยงต้องกดมันให้ชี้ต่ำลงพื้น ยายจอม เกลี้ยงตอบสั้นๆ รุ่งเช้า ทั้งสองเอาเรื่องนี้ไปบอกแก่สัปเหร่อฉ่ำ แกมีท่าทีแปลกใจไม่น้อย บอกว่าครั้งที่แล้ว นางลำเจียกเป็นผีกะ และจัดการกับลูกสาวและหลานในท้องของยายจอม เมื่อแกจัดการมันได้ เหตุใดคนที่รับเชื้อผีกะต่อกลับเป็นแม่ของเหยื่อ ส่วนแม่ของลำเจียกกลับอยู่ดีมีสุข แก่หงำรอวันตาย แต่ที่แกแปลกใจหนักกว่า คือเหตุใดผีกะจึงมาเล่นงานสองพี่น้อง ไม่ใช่ตนและผู้ใหญ่สม ทั้งที่ทั้งคู่เป็นตัวการในการกำจัด ไม่เป็นไร คืนนี้แหละได้รู้กัน สัปเหร่อฉ่ำบอก พร้อมกับกำชับให้ทั้งสองไปพบที่ป่าช้าหลังล่วงเข้ายามสองไปแล้ว คืนนั้น สัปเหร่อฉ่ำตั้งปะรำพิธีที่ข้างเชิงตะกอน ท่องพระคาถาเรียกเอาดวงจิตของผีกะ ระบุชื่อว่าคือยายจอมให้ออกมาหา ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง จู่ๆ ลมพายุก็พัดเข้ามาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ร่างของยายจอมปรากฏตัวขึ้นที่อีกฝั่งหนึ่งของเชิงตะกอน ใบหน้าตอบซีดนั้นยิ้มเหี้ยม ตาแดงก่ำ สัปเหร่อฉ่ำไม่รอช้า สาดทรายปลุกเสกใส่ทันที ยายจอมหวีดร้องสุดเสียง เนื้อตัวพุพองเป็นตุ่มเป็นต้อเต็มไปหมด แกลุกพรวดไปหา พร้อมกระหน่ำฟาดด้วยหางปลากระเบนไม่ยั้ง ยายจอมทิ้งตัวลงนอนเกลือกกลิ้งไปมา ร้องขอชีวิต แต่เสียงที่เปล่งออกมานั้นกลับแหบแห้ง ไม่ใช่เสียงของยายจอม สัปเหร่อฉ่ำนั่งยองๆ ลงข้างๆ วางหม้อดินลงที่ปลายเท้ายายจอม พร้อมกับจรดปลายมีดลงที่กลางหน้าผาก เลื่อนมันไล่ลงไปตามเนื้อตัวช้าๆ จนกระทั่งถึงปลายเท้าขวา เคาะมีดกับปากหม้อสามครั้ง ทำอีกครั้ง ลากลงมาจนถึงปลายเท้าซ้าย แล้วเคาะอีกสามครั้ง จากนั้นปิดปากหม้อด้วยผ้าแดง รั้งด้วยด้ายดิบ เรียบร้อย สัปเหร่อฉ่ำหันมาบอกทุกคน ก่อนจะมองซากศพของยายจอมที่เริ่มเหี่ยวแห้งลงทีละน้อย ที่สุดก็มีสภาพไม่ต่างจากคนที่ตายมาแล้วกว่า 10 ปี หลบลี้จากสายตากูมานานเลยนะมึง สัปเหร่อฉ่ำพูด พร้อมกับสั่งให้คนที่เหลือช่วยกันเผาร่างของยายจอมเสีย ตั้งแต่นั้น หมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่มีเรื่องราวน่ากลัวเกิดขึ้นอีกเลย